อยากสำเร็จใจต้องนิ่ง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เพจเรียนเปลี่ยนชีวิตเพจที่มีคอร์สให้เรียนฟรีตลอดชีวิตค่ะ อยู่กับโค้ชนุชมั่งคั่งค่ะ วันนี้ใครอยากสำเร็จ ใครอยากสำเร็จบ้าง ยกมือขึ้นมาเร็ว <laughs> เชื่อว่าหลายๆคนนะคะ วันนี้เราอยากสำเร็จค่ะ แต่มาดูกันค่ะว่าวันนี้นะคะ การที่เราต้องการที่จะเป็นคนสำเร็จเนาะมันก็มีองค์ประกอบหลายอย่าง แล้ววันนี้ก็อยากให้ทุกคนนะคะ มาเช็คองค์ประกอบนี้อีกหนึ่งองค์ประกอบนะที่เราจะต้องมีนะคะ ในเรื่องของการที่เราจะต้องรักษาระดับสภาวะหรือว่าอารมณ์ภายในที่มันนิ่งที่มันมั่นคง อันนี้สำคัญมากๆค่ะ วันนี้ค่ะสิ่งที่ตัวโค้ชนุชเนาะได้เรียนรู้จากตรงนี้ต้องขอบพระคุณนะคะ ท่านอาจารย์กบที่ชี้ให้เห็น ไม่ต้องไกลตัวโค้ชนุชนี่แหละ อาจารย์ชี้ให้เห็นค่ะว่าวันนี้เฮ้ยมึง <laughs> มึงอะยังไม่นิ่งเลยมึงอะเหมือนลิง <laughs> ก็ต้องบอกว่าต้นตอที่มาที่ไปเนาะที่ทำให้ตัวโค้ชนุชได้รู้สิ่งนี้เนาะก็มาจากตัวโค้ชนุชเองนี่แหละค่ะ สิ่งที่อาจารย์เห็นนะคะ ในตัวโค้ชนุชก็คือโค้ชนุชค่ะยังมีสภาวะไม่นิ่ง อาจารย์ก็บอกเหมือนลิงเลยไม่นิ่งเลยเห็นความไม่มั่นใจเห็นความหลุกหลิกในตัวเองค่ะ เพราะวันนี้คนสำเร็จเนาะเวลาที่จะทำการใหญ่ทุกคน ถ้าวันนี้เราจะทำการใหญ่เนาะเฮ้ยเรายังใจไม่นิ่งเนาะไม่นิ่งก็คือเท่ากับว่าเรายังรวบรวมพลังงานไม่ได้ เพราะอะไรพลังงานสูงสุดอยู่ณจุดปัจจุบันเวลาที่คนจะสำเร็จนะคะเขาจะต้องรวบรวมพลังงานเพื่อโฟกัสทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แต่สิ่งที่อาจารย์เห็นในตัวโค้ชนุชก็คือโค้ชนุชยังไม่นิ่ง แสดงว่าอะไรข้างในคุณน่ะอาจารย์ก็บอกว่าเฮ้ยข้างในคุณน่ะมันยังมีเรื่องอะไรให้คุณคิด มันมีเรื่องอะไรให้คุณกังวลใช่ไหมที่มันทำให้คุณตอนนี้โฟหรือสภาวะภายในของคุณน่ะมันถึงไม่นิ่ง ทุกคนเพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่เราเป็นทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะมันสะท้อนออกมาหมดเลยนะวันนี้ถ้าเกิดข้างในเรายังมีความกังวลอะไรอะมันก็จะสะท้อนออกมาสองแบบค่ะ สิ่งที่อาจารย์ชี้เห็นเนาะบางคนก็อาจจะซึมเศร้าไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่โค้ชนุชเป็นเคสพิเศษไงก็เป็นแบบหลุกหลิกไม่มั่นใจเหมือนลิง <laughs> ไม่นิ่งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพลังงานแบบนี้ค่ะ มันจะทำให้เราสำเร็จไม่ได้ เพราะว่าอะไรมันไม่มีพลังที่เราจะโฟกัส หรือว่าจุดรวมศูนย์กลางที่จะพุ่งไปเลย อย่างนี้ยังไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่อยากชี้ให้เห็นนะคะ วันนี้ถ้าเกิดเราต้องการความสำเร็จ ในเรื่องของพลังงาน ความนิ่งสภาวะอารมณ์เป็นสิ่งสำคัญมาก เวลาที่คุณจะทำการใหญ่อะไรเนาะมันต้องใช้พลังงานในการรวบรวมโฟกัสที่เราจะทำในสิ่งนั้น ใจมันต้องนิ่งมากพอนะคะ วันนี้ก็ฝากไว้นะคะสำหรับคนที่ต้องการประสบความสำเร็จนะคะ รักษาระดับสภาวะอารมณ์ภายในของตัวเองด้วยนะคะ โฟกัสจดจ่อในสิ่งที่ต้องการให้มันเกิดขึ้น แล้วความสำเร็จจะเป็นของคุณค่ะ ก็เนื้อหาสาระดีๆแบบนี้นะคะ ทุกท่านสามารถมาติดตามได้ที่เพจเรียนเปลี่ยนชีวิตเพจที่มีคอร์สให้เรียนฟรีตลอดชีวิต และอีกหนึ่งช่องทางก็คือช่องทาง YouTube นะคะ ไปกดติดตามกด Subscribe กันได้นะคะ และก็ถ้าวันนี้ค่ะ คุณฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกดีมีประโยชน์นะคะ ก็สามารถที่จะแชร์แบ่งปันออกไปได้นะคะ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งหวงยิ่ง ขาดนะคะ ต้องบอกเลยนะ ส่งต่อกันเป็นผู้ให้ออกไปค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ